วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาล2นะคะของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ก็เข้าสู่สาระการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ สื่อสารทั่วโลกค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูผังสาระการเรียนรู้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ1นะคะ กิจกรรมกับป้ายสัญลักษณ์ค่ะ2นะคะ ลักษณะของคอมพิวเตอร์3นะคะ ชื่อเครื่องมือสื่อสารและประโยชน์ค่ะ แล้วก็4มารยาทในการสื่อสารค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องที่1นะคะ เกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ค่ะ
ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายสัญลักษณ์นะคะเขาบอกว่า ป้ายสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายนะคะ โดยพื้นฐานหมายถึงสิ่งที่ใช้แทนความหมายของสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้ในการสื่อความหมายหรือแนวทางความคิดมนุษย์เข้าใจไปในทางเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นในรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้ ในทางปรัชญานะคะ มักมีนิยามคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติ หรือแม้ในจักรวาลสามารถแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะคุณครูก็ได้บอกเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ป้ายสัญลักษณ์ที่เด็กๆพบเจอบ่อย ในการทำกิจวัตรประจำวันคือป้าย รูปสัญลักษณ์ของห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำ
สัญลักษณ์ของห้องน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะแทนรูปร่างของ
คนนะคะ
คนนะคะ ก็คือมีรูปผู้หญิงก็แสดงว่าห้องน้ำผู้
หญิง
หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็แสดงแทนก็เป็นห้องน้ำผู้ชายแต่มันก็มีอีกค่ะคุณครูจอร์จเป็นคนที่นั่งรถเข็นก็
ผู้ชาย ก็เป็นห้องน้ำคนพิการนะคะ
เราก็จะมี ใช่ค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่นอกเหนือจากรูปผู้หญิงรูปผู้ชายก็เป็นคนที่นั่งรถก็คือก็จะแสดงเป็นสัญลักษณ์ของคนพิการก็จะเป็นห้องน้ำที่พิเศษกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ เวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ สังเกตได้นะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำผู้หญิงก็จะเป็น
รูปผู้หญิงนะคะ
รูปผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็รูปผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆสังเกตได้ง่ายเลยค่ะรูปนะคะก็จะแทนสัญลักษณ์ของสิ่งของนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมวันนี้เลยค่ะคุณครูต๊อดจะให้เด็กๆทำอะไรคะ
ใบงานกิจกรรมในวันนี้นะคะเขาบอกว่าป้ายสัญลักษณ์นี้คือสถานที่ทำกิจกรรมใด
ไปสัญลักษณ์เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างนี้เลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆค่ะ ทำให้ทำกิจบอกกิจกรรมให้สัมพันธ์กับป้ายสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อเล็กและประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ด้วยการเขียนแล้วก็การลากเส้นค่ะ ประสบการณ์สำคัญที่ได้ก็คือการใช้ภาษานะคะการใช้ภาษาก็มีด้วย เราไปดู
ทีนี้นะคะ ใบงานนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประนะคะ ลากเส้นโยงภาพสัญลักษณ์ไปหาภาพกิจกรรมให้สัมพันธ์กันค่ะ
เด็กๆดูภาพสิคะเหมือนเมื่อกี้เลยที่คุณครูยกตัวอย่างเป็นป้ายสัญลักษณ์การเข้าห้องน้ำค่ะจะมีรูปผู้หญิงและก็รูปผู้
ค่ะ ใช
ชาย่ เด็กๆสังเกตแล้วก็จะมีคำด้วยค่ะคำว่าห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย
ห้องน้ำ ชายให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประให้สวยงามแล้วก็ ถูกต้องนะคะ แล้วส่วนด้านล่างค่ะคุณครูจอร์จมันจะมีจุดสัญลักษณ์ที่ให้ลากคำ
ให้ลากเส้นนะคะไปหา
ไปหา ภาพให้สัมพันธ์กันเด็กๆดูค่ะในนี้มีตั้ง3ภาพเลยค่ะภาพแรกนะคะเป็นภาพที่เด็กกำลังเข้าห้อง
ภาพกิจกรรม นำ
น้้ำภาพที่2ก็จะเป็น
เด็กกำลังล้างจานนะคะล้างจานล้างถ้วยกาแฟในอ่างนะคะ
ขอโทษด้วยค่ะภาพมันไม่สัมพันธ์กันอันที่2
อ๋อ
เป็นภาพ
เป็นภาพเด็กกำลังตอบเรา
เด็กล้างจาน
เด็กล้างจานนะคะเด็กล้างจานอยู่
นะคะ ภาพที่3นะคะก็จะเป็นภาพเด็กกำลังล้าง
ล้างหน้า
หน้านะคะภาพเนี่ยเรากลับไปมองลองดูภาพสัญลักษณ์ว่าเป็นสัญลักษณ์การเข้าห้องน้ำฉะนั้นนะคะเราต้องโยงภาพไปหาภาพที่เด็กกำลังอะไรคะ
กำลังเข้าห้องนำ
เข้าห้องน้ำถึง้จะสัมพันธ์กับข้อความด้านบนนะคะ
ห้องน้ำผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะเป็นอันว่าเสร็จกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะคุณครูจอร์จวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ
เวลานะคะทีนี้เรามาดูสิคะ ก็บอกว่าให้เด็กเรียนรู้เรื่องนาฬิกาและการบอกเวลานะคะ
ตามเวลา ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่า ตรงนี้นะคะมีเวลาอะไรบ้างนะคะ
เวลาช่องแรกนะคะช่องแรกนะคะ
เด็กๆดู จะเป็นเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมีเลขศูนย์
เวลา 1 นาฬิกานะคะเด็กๆก็คือเวลา1 นาฬิกานะคะเด็กๆดูสิคะเข็มสั้นจะต้องอยู่ในเลขตรงเลข1นะคะเข็มยาวจะต้องอยู่ในเลข10อะไรคะ
มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่ง ใช่ 12ค่ะ
2ใช่ค่ะ เราจะอ่านว่าเวลา1นาฬิกาเราไปดูเวลาถัดไปเลยค่ะเวลา2นาฬิกาค่ะคุณครูจอร์จ เข็มยาวจะอยู่ที่เลข1ได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะเข็มยาวจะต้องอยู่ที่เลข
เข็มสั้น 12แต่เข็มสั้นจะต้องเลื่อนไปอยู่ที่เลข2นะคะก็หมายความว่า2นาฬิกานะคะถัดไปเลยค่ะ3นาฬิกาเข็มยาวเข็มสั้นก็
12 2
เถิบจากเลข2ไปอยู่ที่เลข3 นะคะแต่เข็มยาว
3
จะต้องอยู่เหมือนเดิมนะคะที่เลข 12เมื่อ3นาฬิกาแล้ว
ใช่
ถัดไปก็จะเป็นเวลา
4 นาฬิกาค่ะ
เข็มสั้นก็อยู่ที่เลข4 นะคะเข็มยาวก็อยู่ที่เลข12ค่ะ
4 12
ถัดไปเลยค่ะ เวลา5นาฬิกานะคะเข็มสั้นก็จะต้องติ๊กตอกติ๊กตอกหมุนไปอยู่ที่เลข5นะคะเข็มยาวก็ยังอยู่ที่เลข12เหมือนเดิมถัดไปเลยค่ะคุณครูจอร์จ
5 12 ถัดไปนะคะ5 นาฬิกาแล้วก็ไป6 นาฬิกาค่ะ
6นาฬิกา เข็มสั้นนะคะ ก็ต้องอยู่ที่เลข
ที่เลข 6
6 นะคะ เข็มยาวต้องอยู่ที่เลข 12เมื่อ6นาฬิกาแล้วก็เด็กๆก็จะเป็นเวลาที่เด็กๆบางคนก็จะตื่นนอนแล้วนะคะ
12 ใช่ค่ะ
ในตอนเช้านะคะ มันจะมี6โมงเช้ากับ6 โมง
6 โมงเย็น
เย็นนะคะ ถ้าเป็น6โมงเช้าเด็กๆก็จะตื่นนอน6โมงเย็นก็จะอยู่ในช่วงที่เด็กๆทานข้าวหรือว่าออกกำลัง
กาย
กายนะคะเราไปดูที่คะถัดไปเลยค่ะ เมื่อเลข6แล้ว นาฬิกาก็หมุนรอบไปอีก1ชั่วโมง เข็มสั้นก็อยู่ที่เลข
7 ค่ะ
7 เข็มยาวก็อยู่เลข12ก็เป็นเวลา
7 นาฬิกา
7 นาฬิกานะคะ เมื่อ7นาฬิกาแล้วนะคะ เข็มยาวก็วนไปรอบเลยค่ะ จนครบ1ชั่วโมง เข็มสั้นก็เคลื่อนไปอยู่ที่เลข
8
8นะคะ เข็มยาวก็อยู่เลข12 เป็นเวลา
12 ค่ะ 8 นาฬิกาค่ะ
8 นาฬิกาค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นเวลา9นาฬิกา เข็มสั้นก็เคลื่อนจากเลข8ไปสู่เลข9 นะคะ
9ค่ะ
เข็มยาวก็อยู่เลข
2เหมือนเดิม
12นะคะเราก็จะเรียกเวลา9 นาฬิกานะคะ
9นาฬิกา
ถัดไปเลยค่ะ เมื่อเข็มสั้นอยู่เลข9ก็เข็มยาวก็หมุนวง รอบไปจนถึงเลข 12แล้วก็เข็มสั้นอยู่ที่เลข10 ก็จะเป็นเวลา10นาฬิกานะคะ
10 10 ค่ะ
ถัดไปเลยค่ะคุณครูจอร์จ
ถัดไปนะคะ หมุนจากเลข10หมุนเป็นวงกลมนะคะก็เข็มสั้นก็มาอยู่ตรงที่เลข
11 นะคะ
11 นะคะ 11นะคะเข็มสั้นก็จะอยู่ที่เลข 11 เข็มยาวก็จะอยู่ที่เลข12นะคะ
11 ค่ะ ถัดไปเลยค่ะผ่านไปอีก1ชั่วโมงนะคะ
หมุนไปอีกนะคะหมุนไปอีกหนึ่งรอบนะคะเข็มทีนี้เข็มสั้นนะคะก็จะอยู่มาที่เลข
หมุนรอบเลย 12 เข็มยาวก็อยู่เลข
12 เข็มยาวก็อยู่เลข 12
12เช่นกันนะคะ ก็คือถึงเวลา 12นาฬิกานะคะ 12นาฬิกาในตอนกลางวันคือเที่ยงวัน 12นาฬิกาในตอนกลางคืนคือเที่ยงคืนนะคะให้เด็กๆเรียนรู้เวลานะคะ เข็มสั้นนะคะจะบอกชั่วโมงเข็มยาวจะบอกนาท
โมงเข็มยาวจะบอกนาที
นะคะ
ี
เข็มยาวค่ะ มันจะไม่หยุดนิ่งนะคะ มันจะวิ่งรอบไปจนครบตั้งแต่เลข1ถึงเลข12ก็จะครบ1ชั่วโมงก็คือ60นาทีนะคะ
ทีนี้เด็กๆนะคะมีนาฬิกาอยู่ข้างๆไหมคะสังเกตนะคะจะมีเข็มสีแดงๆนะคะเขาจะวิ่งอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตลอดเวลาเขาเรียกว่าเข็มวินาทีนะคะ
ใช่ค่ะ นาฬิกาบางเรือนก็จะมีเข็มสีแดงค่ะแต่นาฬิกาบางเรือนก็จะไม่มีเข็มสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันไปอยู่กันที่การออกแบบของนาฬิกานั้นๆนะคะหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะ ในเรื่องของนาฬิกาเรียนรู้เวลาวันนี้นะคะ คุณครูเคและคุณครูโต๊ดนะคะก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี